บัณฑิตนิลกาฬ บทที่แปดสิบห้าความสัมพันธ์ไม่คาดฝัน ผู้มาเป็นตัวประหลาดประจำหมู่บ้านแยกตัวเองอยู่เพียงลำพังฉายาผู้สันโดษเต็งเฮากวาดตาเยียบไปยังผู้สันโดษแวบหนึ่งไม่ได้กล่าววาจาผู้สันโดษกล่าวอย่างพุ่งพ่าน เจ้าเป็นบุตรจอมกระบี่ขุนพาเต็งเตี่ยวเสียงมิผิดคราก่อนที่มายังหมู่บ้านฉะไหนไม่ระบุบอก บอกในตอนนี้ก็ยังไม่สายผู้สันโดษจ้องมองเต็งเฮาอย่างตะเลิงรานพันปรากฏหยาดน้ำไหลรินออกมาสองหยด ส่งเสียงปาละเมอว่า อย่างดีที่สหายผู้ล่วงลับ มีทายาทสืบตระกูล ดูท่าฟ้ายังมีทิพยเนตรอยู่บ้าง ในยามนั้นสตรีกลางคนนางหนึ่งก้าวยาวๆเข้าโถงมาร้องดังว่า เท่ากระดูกผุกร่อนมันไปบุตรน้องเต็งเตี่ยวเสียงจริงๆ เต็งเฮาฟังจากซุ้มเสียงก็ทราบว่าเป็นภรรยาผู้สันโดษนามกวนตัวเนี้ยและเป็นแม่นมของอื้อบุญหลังพลังฝีมือของนางขายยังเหนือล้ำกว่าผู้สันโดษ มันเรียกหาบิดาผู้ล่วงลับเป็นน้องหมายความว่าอะไรดังนั้นปลายตามองไปกวนตัวเนี้ยพึมพำขึ้น มีส่วนละไม้ขายอยู่บ้าง เออห่วยหัวขมวดคิ้วกล่าวว่าเต็งเสี่ยวเฮียบหากไม่ใช่ท่านบอกออกมาเล่าฮูยังไม่ทราบคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นเสียอีกท่านเข้าใจผิดแล้วเต็งเฮาตัดไตก้าวเสียงเกรี้ยวกราดเข้าใจผิดอันใดเออห่วยโหอย่าได้ใบเบี่ยงด้วยเล่ห์ลิ้นคารมเลยนี่โลหิตต้องใช้โลหิตชำระล้าง ผู้สันโดษยกมือขึ้นสอดคำขึ้น หลานเราคราก่อนเจ้ารุดมาคงได้เห็นในห้องลับที่เล่าฮูพักพำนักจะตั้งโลงไม้อยู่กะมังเต็งเฮาอดสถานใจไม่ได้กล่าวว่าได้เห็นแล้ว เจ้าทราบหรือไม่ว่าในโลงศพบรรจุผู้ใด ผู้ใดโครงกระดูกของบิดาเจ้าเต็งเฮาสถานเฮือกโดดถูกอสิบาทฟาดใส่กล่าวเสียงสั่นสถาน อะไรโครงกระดูกบิดาผู้ล่วงลับ ไม่ผิด เล่าหูอยู่เฝ้าโครงกระดูกมาสิบกว่าปี โยบจนวันนี้จึงทราบสาเหตุการตายของมัน นี่เป็นความจริง เล่าหูยายต้องหลอกลวงเจ้าเต็งเฮาจิตใจสับสนยุ่งเหยิงนี่เป็นเรื่องคาดฝันไม่ถึงจริงๆ ต้องถอยกายไปสองก้าว สายร่างงนเงนแล้วก็แทกนั่งลงบนเก้าอี้ เบิกตาแตกซ่านกวาดตามองทุกผู้คนในห้องโถงผู้สันโดษตาเออคอด้วยหยาดน้ำกล่าวว่าเล่าหูกับบิดาเจ้ามีไมตรีคบหากันอย่างสนิทสนมได้พบเห็นครั้งสุดท้ายเมื่อสิบเจ็ดปีก่อนที่มันจะประสบภัยตอนนั้นเจ้ายังไม่ได้ถือกำเนิดดังนั้นมิทราบมันมีทายาทแล้ว ในปีนั้นเราสองสามีภรรยากลับจากดินแดนแมวเร่งรุดไปเยี่ยมเยือนประจวบเป็นเวลาหลังภัยพิบัติจดจำเขาโครงกระดูกของมันได้จากซากอิฐปูนจึงโยกย้ายมายังที่นี้สาบานว่าจะล้างแค้นให้กับมันจึงค่อยบรรจุฝังกับพระสุธาแต่สิบกว่าปีมานี้กลับไม่อาจสืบทราบข้อเท็จจริงเต็งหาวกล่าวเสียงเย็นชา ซากสังขารบิดาถูกเปลวเพลิงเผาผลาญกลับกลายเป็นโครงกระดูกไหนเลยจำแนกจดจำได้ ผู้สันโดษยื่นมือออกมากล่าวว่า อาศัยวัตถุนี้เต็งหาวเพ่งตาไปและเห็นบนข้อมือผู้สันโดษสวมใส่กำไลสีดำเมื่อมหยาบเท่านิ้วก้อยวงหนึ่ง จึงกล่าวอย่างตื่นเต้นสงสัย นี่เป็นวัตถุใด เป็นสมบัติประจำตระกูลเล่าหูเรียกว่าเฮกชกกำไลนินมิเกรงเกรงดาบกระบี่น้ำไฟยามพกติดตัวสามารถขจัดพิษนานาทุกครั้งที่ใช้ขจัดพิษคราหนึ่งบนกำไลจะปรากฏจุดสีขาวขึ้นจุดหนึ่งเล่าหูได้มอบต่อบิดาเจ้ายามเมื่อคบหาเป็นสหายรู้ใจกันอ้อบิดาเจ้ายามมีชีวิตเคยถูกพิษแทรกซึมคราหนึ่งบนกำไลจึงปรากฏจุดสีขาวแต่งเฮาไม่อาจไม่เชื่อถือแล้วโพ่งว่าไม่ผิดในคืนภัยพิบัติหนึ่งในเหล่าฆาตกรเทวทูตโลกันเคยใช้พิษทำร้ายอืมด้วยดับฝีมือบิดาเจ้าฉะไหนไม่สามารถทะลวงฝ่าจากวงล้อมได้เต็งเฮากล่าวอย่างรวดร้าวใจ ทั้งนี้เพราะฝ่ายตรงข้ามยึดกลุ่มผู้เยาว์เป็นตัวประกันบิดานับว่าเสียชีวิตเพราะผู้เยาว์เป็นต้นเหตุชัดๆกวนตัวเนี้ยกล่าวเสียงเกรี้ยวกราด ฆาตกรเป็นชนชั้นมุสิกใด ตอนนี้หลงเหลือมังกรสามปรากฏเพียงคนเดียวและผู้บังการอยู่หลังฉากนอกจากนั้นล้วนเสียชีวิตอย่างไม่คาดหมายแฝงสาเหตุเลสไนหน้าครางแคง ฉะไหนระบุว่าจึงจู้เป็นผู้บงการ ในค่ำคืนเกิดเหตุตัวฆาตกรประกาศว่าได้รับสั่งจากจึงจู้ นี่เป็นแผนใส่ไคล้ปักปั๊มเต็งเหายามกระทันหันมิทราบจะกล่าวอะไรได้ คิดไม่ถึงว่าการลงใต้มาทวงถามความแค้นสุดท้ายกับไร้ประโยชน์เมื่อเป็นเช่นนี้คดีรายนี้ใหญ่ไม่ใช่เป็นฆาตกรรมปริศนาตลอดกาล คำนวณจากคำบอกผู้สันโดษนั้นเป็นผู้โสรุ่นเดียวกับบิดามินำซ้ำเทิดทูนคุณธรรมเลิศล้ำเต็งเฮาลำดับเหตุการณ์ที่ผ่านมาอย่างละเอียดรู้สึกอื้อห้วยโหไม่ใช่จอมบงการจริงๆกลับเป็นผู้ประสบภัยคนหนึ่งทางนี้เพราะมังกรสามปรากฏระหว่างที่ลงตำแหน่งจ้งก้วงในหมู่บ้านเคยสังหารบุตรโทนของมันผู้สันโดษกล่าวอีกว่า เด็กเอ่ยเจ้าไม่ได้เอ่ยอ้างถึงมารดาเจ้าเต็งเฮาพอฟังมันอ้างอิงถึงมารดาถึงกับเจ็บแปลบปราบใจแทบแหลกรานสลายศัตรูประมุขป้อมจันทาแต้ซากังยังมีชีวิตอยู่ทั้งดำเนินแผนยึดครองบูริมตงงวน มารดาถูกย่ำยีจนอัตวินิบาตกรรม ไหนเลยบ่งบอกต่อผู้คนได้ ดังนั้นกล่าวเสียงสั่นสะท้าน มารดาถูกทำลายในเงื้อมือประมุขป้อมจันทา ทุกผู้คนในบริเวณล้วนมีสีหน้าแปรเปลี่ยนไปกวนตัวเนี้ยคู่คำรามว่า รายละเอียดเป็นอย่างไร เต็งเหาก้ำกืนน้ำตาไว้กล่าวว่า รอไว้ภายหน้าค่อยเรียนบอกเออห้วยโหเน้นเสียงว่าเต็งเสี่ยวเฮียบโปรดอนุญาตเล่าหูร่วมแรงร่วมใจเสิร์ฟสาวคดีโชคเลือดลายนี้ด้วยเต็งเหาน้อมกายคารวะกล่าวว่า ขอน้อมรับไมตรีของจึงจู้ โปรดอภัยที่ล่วงเกินแล้ว หาไม่ได้เสี่ยวเฮียบคิดใคร่ล้างแค้นและเหตุการณ์เกิดจากความเข้าใจผิดไม่อาจนับเป็นการล่วงเกินผู้สันโดษร้องดังๆว่าเอาเถอะทั้งหลายสมควรพักผ่อนกันหลานแซ่เต็งติดตามเล่าหูไปกราบกรานโค้งกระดูกบิดาเต็งหาผงกศีรษะสอดกระบี่คืนฝักอำลาจากอื้อห้วยโหเฮียหมงเต้งมาติดตามผู้สันโดษออกจากห้องโถงมีนานให้หลังย่างเข้าเขตที่พักผู้สันโดษพอผ่านประตูกำแพงเข้ามาน้ำตาอดไหลลินพรั่งพรูไม่ได้เมื่อย่างเข้ากระท่อมที่พักโลงไม้สีดำเมื่อมนั้นก็ปรากฏแก่สายตาเต็งเหาถึงกับถาโถมกายไปหมอบพุบอยู่หน้าโลงเต็งเหาประสบภัยสยดสยองแต่ไม่เคยระบายความเศร้าโศกอย่างเต็มที่ บัดนี้ยามหันหน้าหาโรงไม้ที่บรรจุโครงกระดูกบิดาไม่อาจข่มกั้นสืบไปเปล่งเสียงร่ำไห้ดังสนั่นน้ำตาไหลทะลักดุจทำนบทลาย สุดท้ายซุ้มเสียงแหบแห้งน้ำตาเหือดหายหางตาปรากฏสายเลือดไหลซึมออกมาผู้สันโดษประคองเต็งเฮาขึ้นกล่าวว่า หลานเหล่าคนตายไม่อาจฟื้นคืนชีพยังคงถนอมตัวให้มากไว้ มีบุตรชายเยี่ยงนี้น้องเต็งเตี่ยวเสงในปรภพสมควรนอนตาดับแล้ว เต็งเฮาพันหมอบกราบกรานผู้สันโดษร่ำครวญว่า แปะแปะลุงผู้หลานอกตัญญูยังไม่อาจล้างแขนปอบประโลมยานบิดามารดาแปะแปะพิทักษ์รักษาโครงกระดูกบิดาผู้ล่วงลับพระคุณนี้ขอจดจำจารึกไปชั่วชีวิตลุกขึ้นเถอะอย่าได้กาวาจาเห็นเป็นอื่นเยี่ยงนั้น เรากวนอิดติ้งก็คับแค้นเสียใจที่ไม่อาจล้างแค้นให้กับสหายผู้รู้ใจ พางกดเต็งเฮานั่งลงบนเก้าอี้เอ่ยสืบต่อ หลานเหล่า เมื่อคู่บอกเล่าไม่ละเอียดนัก บัดนี้ก็บ่งบอกเรื่องราวเท่าที่เจ้าล่วงรู้มาเต็งเฮาก้ำกลืนความรันทด บอกเล่าเรื่องราวที่รับฟังจากอาคารุกะป่าไผ่และเหตุการณ์ที่ตนสองแม่ลูกฝากกายในป้อมจันทาไปสำหรับเรื่องฝึกปือฝีมือเพียงบอกว่าได้รับการถ่ายทอดจากชายชรานิรนามเมื่อจบความผู้สันโดษถึงกับคำรามว่าแต่ซากังนับเป็นเดรัจฉานในคราบมนุษย์แม้ตายร้อยครั้งก็ไม่อาจลบล้างความผิด เต็งเฮากล่าวเสียงแหบแห้ง ตอนแรกทั้งนี้พอเข้าใจว่าศัตรูคือหมู่บ้านเทียมเมฆเกรงว่าไม่มีที่ฝากกายและมารดาผู้ล่วงลับก็สูญเสียพลังฝีมือดังนั้นขอฝากกายในป้อมจันทาเยี่ยงนี้นับเป็นความผิดพลาดอย่างมหันต์ทีเดียวแต่ซากังทราบศักดิ์ศรีพวกเจ้าสองแม่ลูกหรือไม่ คาดว่าคงทราบ เจ้าลองบอกสภาพการตายของฆาตกรเหล่านั้นมาเต็งเฮาจึงบอกเล่าสภาพการตายของเทวทูตโลกันยอมโฉดแห่งกังโอหนึ่งเหี้ยมหานแห่งเชี่ยงแป๊ะไปอย่างละเอียดผู้สันโดษขบคิดอย่างลึกซึ้งแล้วกล่าว เทวทูตโลกันเสียชีวิตในเงื้อมือมุ้ยตาใจเหี้ยม ยอมโฉดแห่งกังโอถูกบัณฑิตขาวรอบทำร้ายผู้ลงมือล้วนเป็นคนของป้อมจันทาถูกแล้ว สำหรับหนึ่งเหี้ยมหานแห่งเชี่ยงแปะถูกน้ำบินไหลเงาปิดชีวิตผู้ใช้คือผู้เฒ่าไร้สภาพแต่มันกลับตั้งโตเป็นศัตรูกับป้อมจันทาจึงเป็นปมที่ขัดแย้งกัน ดังนั้นจำต้องสืบเสาะพบมังกรสามปรากฏทางเดียวเต็งเฮาพันหัวนึกถึงต้นตอวิชาฝีมือของมังกรสามปรากฏ ซึ่งรับทราบจากเล่ากอกัวอิดเหงียว ดังนั้นถ่ายทอดบอกไปผู้สันโดษจึงกล่าว เดรัจฉานนี้ย่อมต้องเร้นกายอยู่ที่ใดฝึกปือคัมภีร์ครึ่งเล่มหลังซึ่งขโมยจากซือแปในเวลาข้างหน้ามันย่อมต้องปรากฏกายขึ้นเต็งหาวผงกศีรษะกล่าวว่าที่น่าประหลาดคือมารดายามมีชีวิตมิเคยเอ่ยถึงชาติกำเนิดผู้หลาน และเกี่ยวกับศัตรูคู่แค้นจบจนถึงค่ำคืนที่อัตวินิบาตกรรมจึงให้ผู้หลานไปสืบเสาะอรกะป่าไผ่สำหรับความนี้ผู้หลานขบคิดไม่เข้าใจตลอดมา นี่นับเป็นเรื่องประหลาดจริงแต่ทว่าอาจบางทีนางคุ้นคิดถึงความปลอดภัยของเจ้าก็ได้ เต็งเฮาคุ้นคิดใคร่ควรแล้วกล่าว หากแม้นเป็นเช่นนั้นแต่ซากังอาจยังไม่ทราบความมาของเราสองแม่ลูก เจ้าบอกว่าตอนแรกที่เข้าสู่ป้อมจันทาได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีภายหลังจึงถูกชาเย็นมารดาเจ้าอาศัยสิ่งใดเข้าสู่ป้อมจันทาเล่า นี่ผู้หลานตอนเยาว์วัยขายได้ยินมารดาบอกว่าเสนอสิ่งของเยี่ยงคัมภีร์วิชาฝีมือต่อแต้ซากัง ใช่แล้วสำหรับการฝากกายในป้อมจันทาแฝงเงื่อนงำควรค่าแก่การติดตามอยู่ ในยามนั้นนอกประตูบังเกิดเสียงเฮียหม่งเต้งดังว่า เรียนผู้โสแซ่กวนจึงจู้ความจริงคิดเลี้ยงต้อนรับเต็งเสี่ยวเฮียบแต่หัวนึกถึงเต็งเสี่ยวเฮียบอยู่ในระหว่างความคับแค้นดังนั้นจึงเลิกล้มสั่งผู้เยาว์นำอาหารมาที่นี้ขอให้ผู้โสดื่มกินร่วมกับเต็งเสี่ยวเฮียบคลายความเศร้าโศกลงบ้าง ผู้สันโดษทิ้งสอดคำขึ้น น้ำอาหารเข้ามาเฮียหมองเต็งยกสำรับอาหารมาด้วยตนเองจะตั้งเรียงรายถ้วยตะเกียบแล้วกล่าวว่า ผู้โสมักสุราเลิศรสเองดังนั้นผู้เยาว์มิได้จัดสุรามาอืมมิมีเรื่องของเจ้าแล้วไปได้เฮียหมองเต็งกล่าวกับเต็งเฮาว่าไม่อาจร่วมสนองเต็งเฮาทราบว่าผู้สันโดษไม่ต้อนรับบุคคลอื่นจึงไม่เหนี่ยวรั้งไว้เฮียหมงเต็งอำลาจากไปผู้สันโดษขนนำไหสุรามาปาดดินที่ปิดปากไหออกกินหอมของสุราพันตลบอบอวนเต็งเฮาไม่มีกระใจดื่มกินแต่ไม่อาจฝืนไมตรีผู้สันโดษก็มีจิตใจอัดอั้นทั้งสองจึงดื่มกินกันอย่างเงียบงันชั่วครู่ให้หลังผู้สันโดษพันกล่าวว่า หลานเรา เราเป็นบุคคลไม่อาจเก็บงำวาจา ดังนั้นคิดสนาถึงเรื่องที่ไม่ควรกล่าวในขณะนี้แป๊ะแปะโปรดบอกมา น้องเตี่ยวเสียงและตีหูภรรยาสหายล้วนลาโลกไป สลับเรื่องของเจ้าแปะแปะสามารถตกลงใจหรือไม่เต็งเฮาฉลาดปราดเปรื่องสามารถอย่างคาดเรื่องที่ฝ่ายตรงข้ามคิดใคร่กล่าวแต่ยังกล่าวอย่างนอบน้อม ย่อมตกลงใจได้ เราหวังให้เจ้า รับปากเรื่องวิวากับบุญหลังศิษย์เรา พวกเจ้า นับเป็นคู่สร้างคู่สมสมควรอยู่ร่วมกันจริงๆเต็งเฮาห่วงสมองปรากฏเงาร่างเหมยสะท้อนหิมะขึ้นไมตรีที่ผ่านมาของทั้งสองสามารถลบล้างหรือมีว่าอื้อบุญหลังจะงามสะคานปานใดตนไหนเลยเป็นคนลาน้ำใจได้ขณะกุ้นคิดพยายามกล่าวอย่างกลมเกินกุศลเจตนาของแป๊ะแป๋เป็นที่ตื้นตันนัก อย่าได้กล่าววกวนเพียงบอกว่ายินยอมหรือไม่เต็งเฮาฝืนยิ้มอย่างเสียใจกล่าวว่า ผู้หลานหาใช่มิรู้จักดีชั่วเพียงแต่มิอาจเป็นคนลานน้ำใจ หมายความว่าเจ้ามีสหายต่างเพศแล้ว ถูกแล้ว เป็นอิสตรีเยี่ยงไร เต็งเฮาหวนนึกถึงเหตุการณ์ที่เหมยสะท้อนหิมะแปรพักต่อตน อดไหวหวั่นลนลานไม่ได้ลังเลเล็กน้อยจึงกล่าว นางเป็นธิดาประมุขพรรคเทพมังกร ซึ่งเพิ่งอุบัติขึ้นในวงนักเลง อิสตรีนั้นโสภาดุจเทพธิดา ก็ไม่เลวนักแต่ผู้หลานหาใช่งายต่อความงามเพียงรู้สึกว่า มิอาจลานน้ำใจนาง อย่างนั้นก็มิต้องสนทนาถึงเรื่องนี้แล้วเต็งเฮาไม่สบายใจยิ่งกล่าวว่า วางว่าธิดาจิงจู้หายสาบสูญอย่างไม่คาดหมาย